สวัสดีครับ ตามใจพีมครับ วันนี้ตามใจพีมจะพาทุกคนมาชม ร้านตามใจพีมช๊อบนะครับผมตอนนี้ตามใจพีมก็มีร้านตามใจพีมช๊อบ หรือว่าร้าน TikTok เป็นของตัวเองแล้วเนาะ ใครที่สนใจหรือว่ารักกัน มากกว่านี้นะครับผมก็ สามารถสั่งสินค้าสนับสนุนตามใจพีมได้นะครับผมเป็นสินค้าของที่บ้านของผมเองนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นการช่วยเหลือภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยนะครับผมรายได้ส่วนหนึ่งก็จะหักให้กับ ท้องถิ่นเนาะ เราก็จะเอาไปช่วยเหลือเกษตรกรด้วยนะครับผม เครื่องแกงที่ทำมาคือเรา ซื้อตะไคร้จากชาวบ้านนะครับผมเพื่อมาบดเป็นเครื่องแกงแล้วก็ทำเครื่องแกงทำเป็นสินค้ามา นำมาขายนะครับผมทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยตามใจพีมแทบจะไม่ได้อะไรเลยนะครับนอกจากช่วยเหลือกันและกันนะครับผม ก็อันนี้เป็นสินค้าของที่บ้านนะครับผมราคาจะสูงนิดนึงแต่ว่าทุกอย่างตามใจพีมได้ระบุเอาไว้แล้วว่า รวมจัดส่งเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผมเพราะว่า ในแต่ละสินค้า ราคาแต่ละอย่างอาจจะไม่เหมือนกันนะผมเพราะว่าเราต้องบวกค่าจัดส่งเองด้วยนะครับผม ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็เข้ามาได้ที่ตามใจพีมช๊อบนะครับผม ลองเข้ามาค้นหากันดูนะผมแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะครับผม โอเคครับ ลองสั่งซื้อกันเข้ามานะครับผมแล้ว บอกฝากบอกต่อๆกันด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าชอบเนาะ ก็ในราคานี้ก็ เบาๆนะครับผมถือว่าเบามากๆนะผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ฝากร้านตามใจพีมช๊อบด้วยนะครับผมทุกคน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ